เราจะมาพามาทัวร์ศูนย์บรรพชีวินวิทยาของพวกเรา เรามาพบกับศาสตราจารย์ท่านแรกครับท่านข้าเจ้าครับท่านข้าเจ้าครับรู้สึกไงเกี่ยวกับบรรพชีวินวิทยาครับคุณรู้สึกไงกับเรื่องพวกนี้ครับ
โอ้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าพิศวงมากแล้วเราต้องใช้การค้นคว้าอีกนานเลยล่ะครับกว่าจะได้คำตอบที่อย่างเป็นทางการนะครับ
นั่นแหละครับอีกหนึ่งเหตุผลที่คนมักจะชอบบรรพชีวินวิทยาเพื่อศึกษาและค้นคว้าต่อไปเพื่อรู้ว่าโลกเรามีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับ งั้นพบกับศาสตราจารย์คนต่อไปศาสตราจารย์ลีโอครับ อาจารย์ลีโอครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
มัน แม่งตายเหรอครับ เขากำลังทำการวิจัยกันอยู่ใช่ไหมครับ
เขากำลังทำการวิจัยอยู่ครับว่า สัตว์สปีชีส์นี้เนี่ยมันกินอะไรเป็นอาหาร ดูเหมือนเขาจะวิจัยเสร็จแล้วครับเขากินอะไรเป็นอาหารครับท่าน
อะไรนะ
เขากินสัตว์พวกนี้เขากินอะไรเป็นอาหารครับพวกนี้
กินแม่งเป็นอาหาร แม่มันเป็นอาหาร
ยังเขารู้สึกยังหาคำตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ ห้องแลบของพวกเราก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับแต่ละตัวฮะไม่ขาดก็เกิน